E B C
พี่ๆท่องกอเอ๋ยกอไก่ให้น้องๆฟังเร็ว
D F G A I J O P Q R S T U V W X N C
เยี่ยม ท่องกอเอ๋ยกอไก่ให้น้องๆฟัง
ก็อ้อยกอไก่กอไข่ในเล้าขขัดของเรา
เบาๆ
ก็ไข่เข้านา
ไม่เบาเดี๋ยวอาอาร้องไห้นะ
ก็ กุ้ง
เบาๆห้ามห้ามทุบแรงๆนะ
ก็ต้นคุ้งขังตอละคังข้างขวางูใจกาตอตันไทยอีตอชีอีดัง ตอทาง พี่หนีเราชอบลำชีตอ เชคู่กัน หญิงหอพาตอดักทา สอนไทย ปาตัดคุณหันตอทันเข้าอาลอน ลาตุลาผ้าหนึ่งสอง อัง
อะไร
หนึ่ง น้องนานาหูตาดอ
เหรอ ท่องไม่ถูกเลยอ่ะ
ขอ อูโคชา ก็อ้อยกอไก่ ก็ไข่ หนูในเรา
ห้ามโดนน้องนะ
ก็ไข่
เดี๋ยวน้องๆเจ็บๆนะ
ของ เรา วัดดุกดุกหมูนอ
โอเค
และวัดดุก น้องนอ
โอ้เดี๋ยวน้อง
กว่ากว่าเออ แม่เอาน้องไม่มีเอา
เออ
นะ ก็ ไอ้ กอไก่ ก็ไข่อุโคชา
อืม
เบอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ใช่
ใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่เหรอ ชื่ออะไร วันโดนหัวน้องนะ
ขอขอ
โน